สวัสดีครับผมกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับอัตตี้ฟรีแมนนะครับในช่อง ซี เอฟ เอ็ม ครับ ก็วันนี้เราจะ มีคอนเทนต์มาหนึ่งนะตากล้อง ก็คือเดี๋ยวเราจะเนี่ย ดูดิข้างหลังเนี่ย เยอะเกิน เยอะเกิน เดี๋ยวแบ่งลูกค้าไปใช้สักคันเดียว เดี๋ยวจะหารถหนึ่งคันในร้านนะครับวันนี้ และเอาไปจัดส่งไปแต่ง เพื่อให้คนที่มาซื้อเนี่ย ได้คุ้มค่ากับเงินที่ท่านจะเสียมาให้ผม และรถวันนี้ที่ผมเลือกเนี่ย วัยรุ่นขนาดนี้นี่เลยครับ lowrider ST นะครับ สองพันยี่สิบสอง เดี๋ยววันนี้เราจะเอารถคันนี้ไป จัดทรงกันสักหน่อย แล้วอย่าติดตามมันนะครับ ว่าเราจะทำอะไรกับรถคันนี้บ้าง แล้วก็ออกมาจะหล่อแค่ไหนนะครับ ลองติดตามกันในคลิปนี้ได้เลยครับ ครับ ตอนนี้ก็ออกมาขึ้นลิฟต์เรียบร้อยแล้ว สิ่งที่เราจะทำให้ลูกค้านะครับกับรถคันนี้ก็นี่เลยครับ กระผมชื่ออัตตี้นะครับ ก็ต้องใส่ของอัตตี้ครบชุดเลยก็จะมีนะครับตุ๊กตาแฮนด์นะครับอัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับ ย้ายไมค์อัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ หัวเกียร์ครับอัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ครับพักเท้าครับมินิบอร์ดครับ จะใส่หน้าครับของอัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์นะครับ เวลาลูกค้าเอาไปใช้เนี่ย เวลาเดินทางไกลเนี่ย จะวางได้เต็มเท้าพอดีและสบาย แล้วก็พักเท้าหลังครับเป็นอัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์เหมือนกันนะครับ แล้วก็ปลอกแฮนด์ครับ เป็น Hard Rock ครับ โอ ดี ไอ ฮะ และก็เบาะครับ นี่ให้ได้เข้าทรงครับ เราใส่นี่เลยครับเลพาร่าครับ ไม่มีครับสำหรับผมไม่มีเบาะ ไทยเบาะจีนไม่ใส่ให้นี่ ลูกค้าผมซื้อรถต้องได้แต่ของดีๆครับ นี่ครับ จัดให้เซตนี้เลยและเดี๋ยวจะมีพิงหลังเล็กอีก นะครับ อ่า อันนี้ อุปถัมภ์โดย ต้อมเจ็ดเอ็ดห้าเจ็ดเอ็ดการาดนะครับ ร้านลูกพี่ผมไอ้รุ่นพี่ผม พี่ชายที่น่ารักของผมนั่นเองนะครับ เดี๋ยวจะจัดพิงหลังมาให้เราด้วยนะครับ อ่า ใครอยากได้พิงหลังอ่ะ ตัวเล็กนะครับ หล่อๆ เดี๋ยวของมาเรามาให้ดูอีกที แล้วติดต่อที่ต้อมได้นะครับ เจ็ดเอ็ดการาด ก็เดี๋ยวมาชมกันครับ ว่าหลังเปลี่ยนโฉมไปแล้วเนี่ย รถคันนี้เนี่ยมันจะหล่อขึ้นมากแค่ไหนนะครับ จากรถที่แบบ เดิมๆออกเดิมๆอย่างนี้ แล้วพอมายัดของเข้าไปอย่างนี้ จะดูน่าซื้อขึ้นไหมนะครับ แล้วผมบอกเลยว่า คุ้มอ่ะเดี๋ยวจัดราคาให้คุ้มๆเลยนะครับ อันนี้เป็น Low Rider เอส ซี สองพันยี่สิบสอง นะครับ เครื่อง หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีซี นะครับ เป็นโมเดลปี สองพันยี่สิบสอง สีดำนะครับ Vivid Black อ่า อันนี้มาพร้อมด้วยท่อนะครับ Dead Thunder แล้วนะครับ และเดี๋ยวเราจะยัดของใส่ นะครับ และคันนี้มีตัวเยื้องของ Run Stock มาแล้วนะครับ อ่า Run Stock ใส่ตัวเยื้องมาแล้วก็ ที่เหลือเราจะมาจัดใส่ตามที่เนี่ยตามที่เราบอกไปก็รถเนี่ยเดี๋ยวจะออกมาลงตัวแค่ไหนรอชมกันนะครับ อ่า แล้วก็จะน่าขี่ขึ้นแค่ไหนนะครับ ความคุ้มค่าจะมากน้อยแค่ไหนนะครับ คลิปนี้เราทำ คือ ต้อนรับหน้าฝนหน่อยคืนกำไรให้ลูกค้าสักนิดหนึ่งนะครับ เอาไปเลยนะครับ กับรถราคาดีๆ พร้อมของแต่งที่ท่านออกจากร้านผมไปแล้วนะครับ รับประกันได้ว่าคุ้มค่าเงินที่ท่านจะเสียมาให้ผมแน่นอนนะครับ รอชมได้เลยว่าออกมาแล้วจะสวยแค่ไหนนะครับ ไปแล้วจะดูกันว่าคันนี้ใครจะเป็นผู้โชคดีที่มาซื้อนะครับ ตอนนี้นะครับรถ เริ่มมีทรงแล้วนี่เสร็จแล้วนะครับ นี่ กับชุดตุ๊กตาแฮนด์อัตตี้ครับกับแฮนด์ เอฟ เอ็ม ใส่พักเท้าหน้าแล้วพร้อมหัวเกียร์นะครับ ตอนนี้เหลือพักเท้าหลังนะครับ แล้วก็ เหลือรอนะครับ พิงหลังนะครับ จากพี่ชายสุด love เจ็ดเอ็ดนะครับ อ่ารอเขาส่งมาให้นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวใส่พิงหลังให้ บอกเลยว่าคันนี้ลูกค้าที่ได้ไปคุ้มค่าเงินแน่นอนเพราะเราถ่ายให้ดูหมดแล้วนี่นะแต่ช็อตแรกเราเบิกป้ายแดงให้หมดนะครับ อะไร ยันเบาะนะครับ อ่า เดี๋ยวมาชมกันว่าออกมาแล้วมันจะเท่แค่ไหนนะครับ นี่ ท่านผู้ชมดูได้นะครับ ว่าผมเนี่ยสูงร้อยแปดสิบห้านะครับ นี่โอ้สบายเลยครับ รถมีทรงนี่ขี่เท่เลยตอนนี้อ่า โอ้พร้อมออกทริปเลยอย่างนี้นะครับ ก็เดี๋ยวฝากติดตามชมกันว่าออกเสร็จแล้วเนี่ยจะออกมาเท่แค่ไหนนะครับ นะ แล้วลูกค้าที่ได้ไปจะคุ้มค่าเงินไหม นะครับ เดี๋ยวรอพิงหลังมารอพักเท้าหลังอะไรเงี้ยแล้วใส่แล้วเดี๋ยวไปรีวิวกันต่อข้างนอก แบบจับจ้าบเลยนะครับ ว่ารถคันนี้ หล่อแค่ไหนนะครับ คุ้มเงินไหมที่เสีย รับประกันว่า คือคุ้มตังค์แน่แล้วรถโล เอส ที ด้วยนะครับ รับประกันเลยว่า หล่อด้วยพร้อมออกทริปต้องที่เราเลย CFM นะครับ เดี๋ยวติดตามกัน ตอนนี้ครับก็เสร็จแล้วนะครับกับ Lowrider เอส ที นะครับนี่ที่เราจะนำคันนี้นะครับ จากรถเดิมๆนะครับ มาแต่งให้ลูกค้ากันนะครับ ได้ ซื้อไปอย่างคุ้มค่าเงินเลยนะครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่าซื้อรถ ซี เอฟ เอ็ม โหไม่คุ้มเลย ไม่ได้ครับ เสียชื่อครับนี่จัดให้เลยครับ ก็ รถคันนี้นะครับ ก็จะมีกันล้มหน้านะครับนี่ของฮาร์เลย์แท้นะครับแล้วจะมีพักเท้านะครับ เป็นมินิบอร์ดอัตตี้เพอร์ฟอร์แมนซ์ครับ อ่าพักเท้าหลังครับ เป็นตัว small นะครับ เป็นของ อัตตี้ Performance กันนะครับ อ่าคันนี้ใช้งาน อัตตี้หมดเลยนะครับ แล้วก็มีท่อครับ เป็น Red Thunder นะครับ อ่า แล้วก็เบาะนะครับ ที่เราใส่ไว้ให้เป็นเลพาร่าครับ แล้วก็มีพิงหลังเล็กนะครับ อันนี้จากพี่ชายที่แสนดีนะครับ เจ็ดเอ็ดกาลาดนะครับ คุณต้อมนะอ่า แล้วก็จะมีชุดตุ๊กตาแฮนด์นะครับ ของ อัตตี้ Performance นะครับ พร้อมชุดย้ายใหม่นะครับ อ่า แล้วก็จะมีปลอกแฮนด์นะครับ โอ ดี ไอ นะครับ แล้วก็มีแฮนด์ครับ เอฟ เอ็ม ที่เราใส่ไปนะครับ ส่วนฝั่งซ้ายนะครับ ก็จะมีหัวเกียร์นะครับ หัวเกียร์เราก็ใส่ไปให้แบบของอัตตี้ครับ หล่อๆเลยครับ ตอนนี้รถแม่งหล่อเลยครับ พอใส่ของเข้าไปหล่อเลยครับ ก็จะมีสายหัวเทียนแล้วนะครับของ Skimming นะครับ คันนี้เป็น Lowrider เอส ที นะครับ ปี สองพันยี่สิบสอง นะฮะ เครื่องยนต์นะครับ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด cubic นะครับ หรือว่า หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบสาม ซีซี นะครับ รถคันนี้นะครับ วิ่งมานะครับ เก้าพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กิโลนะครับ ฟังเสียงกันดูอีกทีครับ เล้าๆครับกับ Red Thunder นะครับ ก็ เอาไปใช้กันเลยครับ รถคันนี้นะครับ ผมเปิดราคาให้แบบว่าทุกท่านเอาไปใช้กันเลยนะครับ เอาไปที่ เก้าแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ โอ้โห ราคาดีนะครับ ตบมือเลยอย่างนี้ตบมือเลย นะครับ เอาไปใช้เอาไปขี่กันนะครับ แบ่งปันกันไปนะครับ อันนี้เป็นโปรโมชั่นจากผมเองนะครับ ที่ นำรถ เอามาแล้วก็ จัดส่งแล้วก็ให้ลูกค้าที่ชอบ เอส ที นี่เลยครับ คันนี้มีของมาให้แล้วโดนๆนะครับ ถ้าใครสนใจติดต่อได้ที่ผมเลยอัตตี้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด ห้า เก้า สาม สอง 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 นะครับ หรือเจ๊ติ๋มครับ ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง สาม เจ็ด ห้า ห้า สี่ ห้า นะครับ หรือว่าในแฟนเพจ Facebook นะครับ พิมพ์เลย CFM Suphanburi นะครับ หรือว่าอยากจะมาดูตัวจริงนะครับ พิมพ์ Google Map เลยครับ CFM Suphanburi นะครับ ก็จะพามาที่นี่เลยนะครับ พบกันได้ทุกวันอังคารถึงอาทิตย์นะครับ เก้าโมงครึ่งนะครับ ถึงหกโมงเย็นนะครับ ทำการทุกวันอังคารถึงวันอาทิตย์นะครับ เราหยุดทุกวันจันทร์นะครับ แล้วก็ถ้าท่านใดนะครับมีรถนะครับ อยากจะมา turn ก็เอามา turn ได้นะครับ ถ้าอยากเอารถมาเปลี่ยนเป็นรถนะครับ เอารถเปลี่ยนเป็นเงินนะครับ ถ้ามีรถแล้วอยากจะขายก็ติดต่อผมได้นะ ที่เป็นฮาร์เลย์นะครับ หรืออยากมีเงินก้อนสักก้อนอยากจะหารถดีๆใช้ ก็ต้องติดต่ออาร์ตี้ครับ เพราะเรื่องฮาร์เลย์มันต้องเราอยู่แล้ว CFM สุพรรณนะครับ ก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันไว้ด้วยนะครับ ฝากผลงานกันไว้ด้วยนะครับ ว่าเดี๋ยวคลิปหน้าจะมีอะไรมาอีกนะครับ ถ้าลูกค้าชอบแบบนี้นะ เดี๋ยวผมจะทำให้หลาย ๆ คันเลย อ่า ถ้ายังไงพิมพ์มาในคอมเมนต์นะครับ ชอบแบบไหนยังไงพิมพ์มา และเราจะจัดให้นะครับ เรื่องฮาร์เลย์มันต้องไว้ใจเรา CFM Suphanburi นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วย วันนี้ผมไปก่อน สวัสดีครับ